ສະບາຍດີ เอฟ ซี YouTube หมดทุกคน มื้อนี้แอดมินจะมาเล่านิทานสู่ฟัง มีชื่อว่าเต่ากับนกอินทรี ในกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เต่าตัวหนึ่งรู้สึกเบื่อหน่ายที่ได้แต่คลานต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมใช้ชีวิตอยู่เทิงพื้นดิน เต่าแหงนหน้าขึ้นเทิงท้องฟ้าเห็นฝูงนกพากันบินก็อยากบินได้คือกับพวกนก มาในมื้อหนึ่ง เต่าก็ร้องขอให้นกอินทรีช่วยสอนบิน นกอินทรีจึงทักท้วงว่าเจ้าจะบินได้แนวใดในเมื่อเจ้าบ่มีปีก แต่เต่าก็บ่ฟัง และยังยืนยันว่าต้องการบินให้ได้ นกอินทรีทนการอ้อนวอนของเต่าบ่ได้ จึงใช้กรงเล็บอันแข็งแรงจับเอาเต่าพาเหินขึ้นเทิงฟ้า เต่าได้ตื่นเต้นดีใจที่สุด แล้วฮีบบอกนกอินทรีว่า เอาล่ะ ปล่อยข้อยได้แล้ว ข้อยจึงจะเรียนบินเอง นกอินทรีจึงตัดสินใจเฮ็ดตาม เต่าพยายามกางแขนกางขาทำท่าคือว่าจะบิน อยู่เทิงอากาศแต่ก็บินบ่ได้ จึงตกลงมา ร่างกายของเต่ากระทบใส่พื้นดิน เฮ็ดให้ขาดใจตายในที่สุด และนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการทะเยอทะยานใฝ่สูงเกินตัวมักจะนำความเดือดร้อนมาสู่ตน นิทานเต่ากับนกอินทรีก็จบเพียงเท่านี้ ขอเชิญรับฟังในเรื่องต่อไป เรื่องต่อไปมีอยู่ว่า เรื่องหมาป่ากับลูกแกะ หมาป่าตัวหนึ่งย่างมาทางห้วยน้ำ เห็นลูกแกะตัวหนึ่งก้มกินน้ำอยู่ปลายห้วย มันก็คิดจะจับมากินเป็นอาหาร จึงเฮ็ดท่าเว้าฮ้ายหาเรื่องใส่ว่า บะ ท้าวแกะน้อย เจ้ากล้าดีแนวใด จึงย่างลงไปกวนน้ำให้มันขุ่นจนข้อยกินบ่ได้แล้วนี่ ลูกแกะโตสั่นตอบด้วยความย้านกลัวว่า คือสิบ่แม่นข้อยดอก เพราะข้อยกินน้ำอยู่ปลายห้วยน้ำพู้น จะเฮ็ดให้ขุ่นได้แนวใด หมาป่ารู้สึกเสียหน้า แต่ก็ยังเว้าตื่มอีกว่า ถึงว่าเจ้าจะบ่ได้เฮ็ดเรื่องนี้แต่เมื่อหกเดือนก่อน ข้อยรู้เด้อว่าเจ้าเว้าให้ข้อยแนวใด ข้อยรู้ว่าเจ้าเว้าให้ข้อยเสียๆหายๆ ลูกแกะรีบตอบไปว่า ตอนนั้นข้อยยังบ่ทันได้เกิดซ้ำ หมาป่าเจ้าเล่ห์นิสัยอันธพาลก็ยังบ่ยอมลดละ ຖ້າບໍ່ດັ່ງນັ້ນຕ້ອງເປັນພໍ່ຂອງເຈົ້າແນ່ນອນທີ່ເວົ້າໃສ່ຮ້າຍຂ້ອຍ ເພາະສະນັ້ນເຈົ້າຕ້ອງໃຊ້ຊີວິດຂອງເຈົ້າແທນພໍ່ເຈົ້າ. ໝາປ່າເວົ້າຈົບກໍກະໂດດຄຸບ ແລະ ກັດແກະຜູ້ໜ້າສົງສານທັນທີ. ແລະນິທານເລື່ອງນີ້ກໍສອນໃຫ້ຮູ້ວ່າ ຄົນຊົ່ວນັ້ນເຈົ້າເລ່ເພທຸບາຍ ຕົວະໄດ້ແບບໜ້າມຶນບໍ່ລະອາຍແກ່ຄວາມຜິດຂອງຕົວເອງ. ແລະນິທານເລື່ອງນີ້ກໍຈົບລົງໄປເນາະ ແລະກໍຂໍໃຫ້ທ່ານຜູ້ຟັງຕິດຕາມຮັບຊົມ ອີ ພີ ຕໍ່ໄປ. ສຳລັບນິທານສອງເລື່ອງນີ້ກໍຈົບລົງ ຂໍຂອບໃຈ.